กรณีที่มีอาจารย์ธรรมศาสตร์ส่งหนังสือนะครับบอกว่าประสานกับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ให้พร้อมรับนายเพนกวินและโรงพยาบาลก็ตอบรับว่าจะรับนายเพนกวินเข้าไปรักษาตัวเพื่อต้องการให้นายเพนกวินออกจากคุกมาผมถามว่านี่แหละครับคือพฤติการของมหาวิทยาลัยที่มีคำขวัญว่าฉันรักธรรมศาสตร์เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชนหรือจะต้องให้นิยามคำขวัญใหม่ครับว่าประชาชนจะเกลียดธรรมศาสตร์เพราะธรรมศาสตร์สอนให้เอาเปรียบประชาชนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเวทินชาติกุลครับ Tell to Walk Talk2Way ครับท่านผู้ชมผมว่าธรรมศาสตร์หรือเอาถ้าจะพูดให้ชัดเจนมากขึ้นเดี๋ยวจะหาว่าไปว่าธรรมศาสตร์ทุกคนอีกนะครับผมคิดว่าอาจารย์สามกีบในธรรมศาสตร์ตอนนี้เนี่ยชักจะเกินไปแล้วนะครับเรื่องที่ไป ส่งเอกสารส่งหนังสือนะครับอ้างว่าจะขอตัวนายเพนกวินซึ่งติดโควิดนะฮะมารักษาที่ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ครับท่านผู้ชมอันนี้มันไม่ใช่ธรรมศาสตร์นะครับธรรมศาสตร์ก็คือธรรมะกับศาสตร์ศาสตร์อันเป็นธรรมะอันนี้มันจะเป็นอธรรมศาสตร์แล้วนะครับอธรรมก็คืออธรรมนะไม่ต้องให้เรียกอย่างอื่นเพราะมันจะเป็นคำหยาบศาสตร์ก็คือวิชานะวิชาที่ไม่เป็นธรรมะวิชาที่เป็นอธรรมต้องว่ากันแรงๆแบบนี้นะครับแล้วผมคิดว่าทางศิษย์เก่า ทางผู้ที่เป็นอาจารย์อยู่ผู้ที่เป็นบุคลากรอยู่ถ้ายังมีความคิดนะครับแล้วก็เป็นความคิดที่ไม่ได้เอออห่อหมกนะครับไปกับไอ้พวก3นิ้ว3กีบโดยเฉพาะบรรดาอาจารย์ทั้งหลายที่ไปฝังตัวเป็นปริงอยู่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะก็ควรจะออกมาทำอะไรสักอย่างนะครับไม่งั้นเนี่ยต่อไปนี้ผมอาจจะต้องใช้คำเรียกชื่อมหาวิทยาลัยของท่านใหม่นะครับถามว่าทำไมครับท่านผู้ชมย้อนเรื่องกันไปดูสักนิดหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้ เรื่องของการให้ใช้พื้นที่มหาวิทยาลัยประกาศ10ข้อเรียกร้องเมื่อวันที่10สิงหาคม 2563 ก็พออ้างได้ครับเห็นว่าทะเลาะกันนะครับวง ที่ประชุมของสภามหาวิทยาลัยเนี่ยแทบจะระเบิดแล้วก็มีมติให้สืบสวนทวนความ เรื่องนี้จนถึงวันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าสืบไปได้สักขนาดไหน แต่ก็ยังอ้างได้ครับเรื่องนั้นยังอ้างได้ว่าเป็นเรื่องของอุดมการณ์ของธรรมศาสตร์ให้เป็นพื้นที่เปิดทางความคิดสำหรับทุกกระแสความคิดไปปิดกั้นยังพออ้างได้ยังพอฟังได้นั่นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือเรื่องอาจารย์8คนอาจจะไม่ใช่ธรรมศาสตร์ทั้งหมดนะครับแต่ก็มีธรรมศาสตร์อยู่ในนั้นด้วยรวมหัวกันไปประกันตัว นักศึกษาซึ่งทำผิด ในคดีร้ายแรงนั่นก็คือคดี อาญามาตรา 112 จนทาง มีคนไปร้องเรียนนะครับให้อาจารย์อเนกนั้นเนี่ย รัฐมนตรีอวเนี่ยนะครับไป สอบสวนหน่อย อาจารย์อเนกก็ มีหนังสือ ขึ้นมาให้แจ้งไปถึงอธิการบดีให้ ดำเนินการเรื่องนี้ แต่ก็มีเสียงต้านนะครับ และก็มีการออกมาด่ากลับจากไอ้พวกนักวิชาการพวกนี้ถึงอาจารย์อเนกด้วย คลิปเก่าๆผมทำไปแล้วเรื่องนี้นะครับท่านลองไปย้อนดู ก็ ถือว่ายังเข้าใจได้ระดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ว่ายังจะอ้างได้ว่าเป็นสิทธิของ เด็กที่จะแสดงออก เรื่องเสรีภาพเอาประชาธิปไตยเอาเรื่องของการ สิทธิในการเรียกร้อง ต่อต้าน ออกมาพูดมากล่าวมาอ้าง ก็ยังพอแม้ว่าจะไม่เห็นด้วยนะครับแต่ก็ยังพออ้างไปได้และก็ต้องบอกว่าโดย ตัวบทกฎหมายก็ ไม่ได้เขียนเอาไว้ว่า ห้าม ก็คืออาจารย์สามารถใช้ตำแหน่งของตัวเองนั้นในการที่จะไป ประกันตัว ลูกศิษย์ออกมาได้ ซึ่งกฎหมายก็ ควรจะเขียนให้ชัดนะครับก็เหมือนกรณีที่เอาสสไปประกันตัวไอ้พวกนี้นั่นแหละครับอาจารย์ก็ทำได้ มหาลัยจะไม่สอบ เรื่องนี้ก็ไม่ใช่ก็สังคมก็คงต้องตั้งคำถามแล้วนะครับว่า ตกลงคุณจะเอาไงก็เหมือนจุฬานั่นแหละครับนะจะไม่สอบเรื่องของประธานนะครับ นายกองค์การบริหารนิสิตเชิญโจรมาปฐมนิเทศเนี่ยจุฬาจะไม่สอบก็ได้ครับเพื่อเป็นสิทธิ์ของผู้บริหารจุฬาแต่สังคมก็จะตั้งคำถามนะครับว่า ก็เหมือนกันครับธรรมศาสตร์จะไม่สอบก็ได้8อาจารย์ที่นะครับหรือกี่คนนะอาจจะเป็น 4-5 คนมั้งที่ เอาตำแหน่งตัวเองไปประกันตัวนิสิตในข้อหาคดีมาตรา 112 จะไม่สอบก็ได้แต่สังคมก็ตั้งคำถามได้ครับนะ หรือกระทั่งแหม มีกลุ่มนะครับ ก็เรียกว่าธรรมศาสตร์เป็นศิษย์เก่านะครับพิทักษ์ธรรมซึ่งก็เป็นกลุ่มที่ไม่ได้ เห็นด้วยกับพวก3นิ้ว3กีบนะครับ ออกมาเรียกร้องให้ หยุด ใช้ชื่อ หรือหยุดแอบอ้างชื่อมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในการดำเนินการต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มของพวกแนวร่วมนะครับไอ้เพนกวินไอ้รุ้งที่เอาชื่อธรรมศาสตร์มาใช้อย่างเปิดเผยนะฮะเขาก็มีการออกมาต่อต้านกันก็ดำเนินการกันไปครับแต่ไอ้พวกนี้ก็อาจจะมองได้ว่า ก็มัน just a name เป็นแค่ชื่อมันเปลี่ยนเป็นชื่ออย่างอื่นก็ได้แต่เรื่องที่จะพูดถึง ผมว่าเรื่องนี้ ไม่ได้แล้วครับเรื่องที่จะย้ายเพนกวินเนี่ยไป รักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์อันนี้มันเกินไปแล้วครับถามว่าเกินยังไงนะครับ ธรรมศาสตร์เกิดขึ้นจาก ความคิดของ อาจารย์ปรีดีพนมยงค์ ผมไม่รู้นะครับไม่ได้ลึกซึ้งไม่ได้เรียนธรรมศาสตร์ตอนแรกรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้เรียนธรรมศาสตร์ตอนหลังรู้สึกโชคดีครับที่ไม่ได้เรียนธรรมศาสตร์ เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ต้องเอาความคิดของคนอื่นมาเป็นภาระให้กับหัวสมองตัวเองมากนัก อาจารย์ปรีดีตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็อาจจะมีจุดยืนเพื่อต้องการให้เกิด มหาวิทยาลัยที่ให้ความสำคัญเรื่อง เสรีภาพกับความเท่าเทียมกันจนถึงกับมีคำขวัญของมหาวิทยาลัยออกมาครับว่า ฉันรักธรรมศาสตร์ เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชน ผมเคารพนะครับและคารวะต่อศิษย์เก่า ของธรรมศาสตร์ทุกท่านนะครับที่ต่อสู้เคียงข้างประชาชน ไม่ว่าจะในพื้นที่ไหนไม่ว่าจะใน บริบททางการเมืองแบบไหนก็ตามที่ผ่านมาครับ แต่ถ้าท่านคิดว่าท่านรักประชาชนจริงท่านต้องถามครับว่าทำไมอาจารย์นะครับของนายเพนกวินที่ชื่อว่าประจักษ์ก้องกิรติเนี่ยไม่มีสมองหรือไงครับ หรือไม่มีปัญญาหรือไงครับ ถึงได้ไปเสนอ ให้ กรมราชทัณฑ์นั้นเนี่ยปล่อยตัวนายเพนกวิน ออกมา ให้มารับการรักษาที่โรงพยาบาล ธรรมศาสตร์ 1. ราชทัณฑ์ก็มีผู้ป่วยติดโควิด 2. ผู้ป่วยติดโควิด ในเรือนจำก็มีกระบวนวิธีการรักษาที่ต้องถือว่าได้ผลนะครับผมเอ่ยชื่อยาไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ มาบล็อกอีก เห็นไหมครับฝรั่งมังค่าเนี่ยกระทั่งเราเอ่ยชื่อ ยาสมุนไพรของบ้านเราเนี่ย ที่ เราเชื่อว่าจะช่วยได้เนี่ยเรายังเอ่ยไม่ได้เลยครับแต่ในเรือนจำนะครับมีผลการวิจัยออกมาในเรื่องของการควบคุมดูแลนะครับลดการ ระบาดของนักโทษในเรือนจำเนี่ย ได้ผลนะครับต้องถือว่าได้ผลแล้วเอากันอยู่เขาก็มีกระบวนการของเขาอยู่ครับนี่สองนะคือไม่ใช่เรือนจำไม่รักษานะครับติดโควิดแล้วปล่อยให้ตายอย่างนี้ไม่ใช่นะเขามี กระบวนการในการรักษาอยู่3นะครับ เรือนจำ กรมราชทัณฑ์มีระเบียบครับว่า ในกรณีไหนที่จะอนุญาตให้ใครหรือไม่อนุญาตให้ใครเนี่ยออกไปรักษาที่โรงพยาบาลภายนอกได้เขามีระเบียบมีกฎเกณฑ์อยู่ครับไม่ใช่ไม่มีครับ4อีนี้เรื่องใหญ่ ในจดหมายนั้นระบุว่าทางมหาวิทยาลัยนะครับอ้างมหาวิทยาลัยนะฮะได้ดำเนินการประสานงานกับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เรียบร้อยแล้ว ว่าจะรับตัวนายเพนกวินเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดปทุมธานี อันนี้จดหมายมาเนี่ยวันที่ 23 สิงหาคมนะครับท่านผู้ชม แต่ก่อนหน้านั้นครับท่านผู้ชม 20 กรกฎาคมครับ เดือนที่แล้ว ธรรมศาสตร์เคยออกแถลงการนะครับเรียกว่าสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งสบคครับตอนนั้น ผมจำได้เพราะผมก็ตามข่าวนี้อยู่ธรรมศาสตร์ประกาศครับว่าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ อยู่ในสภาพคับขันและเสียใจที่จะต้องบอกอีกว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์จะไม่สามารถรับผู้ป่วยโควิด จากโรงพยาบาลอื่นเข้ามาดูแลรักษาได้อีกแล้วพูดง่ายๆก็คือเตียงเต็มครับ รับไม่ได้แม้ว่าอยากจะรับก็รับผู้ป่วยเข้ามารักษาตัวเพิ่มไม่ได้อีกแล้ว ก็ ทิ่มแทงไปถึงตัวของวิธีการบริหารจัดการของสบคด้วยนะครับ แม้ว่าจะไม่พูดถึงตรงๆนะครับแต่ก็เหมือนกับว่านี่แหละเกิดก็เรียกว่า ระบบสาธารณสุข ที่ ล้มเหลวจนทำให้เกิดสภาพที่โรงพยาบาลรับผู้ป่วยมารักษา ไม่ได้ เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะครับตอนนั้นจำได้ ทีนี้ ผมไม่พูดเองดีกว่าครับเรื่องนี้ไปดูกันที่ ท่านใหม่ดีกว่าครับนะท่านใหม่โพสต์ Facebook นะครับบอกว่าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ออกข่าวเต็มๆครับว่ารับชาวบ้านไม่ไหวแล้ว แต่ทำไมเพนกวินสามารถรับได้ทันที ชาวบ้านเตียงเต็มแต่พอเพนกวินมามีเตียงครับ อ้าวเกิดอะไรขึ้นเลยมีคำที่เรียกว่า VVIP ครับ very very important ท่านใหม่เลยถามว่าผมจึงอยากทราบครับว่าคนที่อาฆาตมาตร้ายด่าทอ ต่อพระมหากษัตริย์และสถาบัน มีแต่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ที่ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณต่อโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับ ถึงมีเตียงว่างสามารถรับได้ ทั้งๆที่ในความเป็นจริง โรงพยาบาลนี้ก็สร้างจากภาษีของประชาชน และ ประชาชนที่กำลังเจ็บป่วยจากภาวะโควิดต้องการเข้าไปรับการรักษาแต่ถูกโรงพยาบาลปฏิเสธว่าเต็มไม่สามารถรับได้ แต่สำหรับพวกสามกีบพวกล้มสถาบันโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ มีที่ว่างให้ทันที ท่านหมายถามครับ ช่วยตอบหน่อยครับหรือใครก็ได้ครับช่วยตอบหน่อยครับ มันธรรมศาสตร์ สอนให้รักประชาชน ตรงไหน ในเมื่อประชาชน ตาดำๆที่ป่วยโควิด ไม่รู้ว่าตัวเองจะได้ เข้ารับรักษาในโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ หรือไม่ แต่ กลับ มีประชาชนเขาจะชอบอ้างตัวเองว่าเป็นประชาชนเหมือนกันนะครับกลับมีประชาชนที่ ออกมาแสดงจุดยืนต่อต้านล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์กลับได้อภิสิทธิ์ในการเข้าไปรักษา แบบนี้มัน ธรรมศาสตร์ สอนให้ฉันรักประชาชนตรงไหนครับ ฉันรักประชาชนเนี่ยมันต้องเห็นว่าประชาชนเนี่ย ไม่เท่ากับเราครับ ผมบอกให้ ไอ้ที่บอกว่าคนเท่ากันนะครับมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ถ้าคุณรักประชาชนนะครับแสดงว่าประชาชนต้องสำคัญกว่าคุณครับถ้าสำคัญกว่าแสดงไม่เท่าครับนะคุณต้องให้เขาก่อนครับ คุณต้องให้ประชาชนก่อนคุณต้องให้ชาวบ้านก่อนครับผมไม่ได้พูดถึงวาทกรรมคนเท่ากันนะครับคนไม่เท่ากันนะครับแต่คนที่สำคัญกว่าคือถ้าคุณจะคงจิตวิญญาณของธรรมศาสตร์เอาไว้ก็คือชาวบ้านต้องได้รับการรักษาก่อนครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม แต่ทำไมนะครับนี่แหละครับความบิดเบี้ยวความบิดเบือนความผิดเพี้ยนที่เกิดขึ้น และน่าสมเพชนะครับ ถ้าเรื่องแบบนี้เนี่ยมาจากคนที่ไม่รู้หนังสือมาจากคนที่ไม่ใช่ คนที่เรียกตัวเองว่าเป็นปัญญาชนนะครับมาจากคนที่ไม่ได้จบด็อกเตอร์ไม่ได้เป็นนักวิชาการไม่รู้หารู้เหวอะไรทั้งนั้น เรื่องแบบนี้ก็ ยังพอจะเข้าใจได้ครับชาวบ้านร้านตลาดถูกพวกคุณมองว่าเป็นคนที่ไม่มีการศึกษา อาจจะมา พูดในเรื่องที่ แหม ไม่มีหลักไม่มีการแต่ทำไมพวกคุณถึงที่เป็นปัญญาชนถึงออกมาทำแบบนี้ครับ แบบนี้มันต้องเปลี่ยนชื่อไหมครับผมบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับทางกลุ่มธรรมศาสตร์เนี่ยไม่ต้องไปเสนอให้พวกนี้เลิกใช้ชื่อธรรมศาสตร์หรอกครับผมอาจจะพูดแรงไปนะครับแต่ก็ขอพูดแรงๆว่าถ้ายังเป็นแบบนี้ก็ให้เปลี่ยนชื่อมหาวิทยาลัยไปเลยดีกว่าครับเปลี่ยนชื่อโรงพยาบาลไปเลยดีกว่าครับจากธรรมศาสตร์ก็เป็นอธรรมศาสตร์เพราะสิ่งที่สอนนะครับไม่ได้สอนให้รักประชาชนเลยครับแต่สอนให้เอาเปรียบประชาชน สอนให้ตัวเองสำคัญกว่าประชาชนวิชาแบบนี้เนี่ยคุณจะเรียกว่าวิชาธรรมะหรือวิชาอธรรมครับผมขอถามหัวใจของคนที่เคยเรียนธรรมศาสตร์ดูครับขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับมีนี่ที่ผมใส่อยู่นี่นะครับเสื้อยืดนะครับทิศทางไทยหัวใจรักชาตินะครับตัวละประมาณ399 บาทครับรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วท่านใดสนใจนะครับติดต่อผ่านทางเบอร์และก็ทางไลน์ได้ครับ ถือว่า ร่วมช่วยกันสนับสนุน สถาบันทิศทางไทยได้อีกทางหนึ่งครับขอบคุณครับ